อุตุฉบับที่ 2 เปิดรายชื่อจังหวัดผลกระทบจากพายุฤดูร้อน 50 จังหวัด เผยรายชื่อจังหวัดแจ้งพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าผ่าพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันศุกร์ที่ 1 มีนาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาประกาศแจ้งเตือนพื้นที่ รายชื่อจังหวัดที่จะได้รับในด้านของพายุฤดูร้อนในชุดนี้ ประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อน รวมถึงพื้นที่เสี่ยงที่จะมีพายุฤดูร้อนในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า รวมถึง 10 วันล่วงหน้า จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา พื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง10%และมีฝนตกหนักเข้ามาด้วยนะครับบางพื้นที่ ซึ่งปริมาณฝนมากที่สุดของภาควัดได้ 35.1 มิลลิเมตร ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ นอกจากพื้นที่ภาคอีสานแล้ว ภาคตะวันออกก็มีฝนปานกลาง เล็กน้อยถึงปานกลาง 20% วัดฝนได้ 13.7 มิลลิเมตร ที่ตำบลตะพง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง ส่วนกรุงเทพก็มีฝน 10% ฝนสูงสุด 1.8 มิลลิเมตร ที่ตำบลบางปลา อำเภอบางพลีสมุทรปราการ ส่วนภาคเหนือก็มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ที่เพชรบูรณ์นะครับ ภาคกลางก็มีฝนเล็กน้อยบริเวณพื้นที่จังหวัดลพบุรี ส่วนภาคใต้มีฝั่งตะวันออกนะครับ มีฝนเล็กน้อยที่จังหวัดนราธิวาส นอกจากพื้นที่ดังกล่าวแล้วนะครับ ก็ยังคงมีฝนประปรายบางพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่างเมื่อวานนี้ ภาคอีสานฝั่งตะวันตกบริเวณชัยภูมิ นครราชสีมา รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพูก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ กรุงเทพมหานครก็มีฝนบางจุดบางพื้นที่ และภาคตะวันออกแนวติดกับชายฝั่งทะเลก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเช่นกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่จะมีในด้านของพายุฤดูร้อนที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ 1-3 มีนาคม ซึ่งในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน จะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทำให้มีอากาศร้อนเข้ามาในหลายพื้นที่ และจะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่เข้ามาปกคลุม ด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงทะเลจีนใต้ ซึ่งในขณะนี้ได้แผ่ลงมาปกคลุมแล้วนะครับ สังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ตั้งแต่ในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ ดึกๆเข้ามาหน่อยเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษ รวมถึงอุบลราชธานี เริ่มมีลมกระโชกเข้ามานะครับ บางพื้นที่กระโชกแรง บางพื้นที่เป็นลมปานกลาง และบางพื้นที่ก็มีลมแผ่วๆเข้ามา ทำให้บริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกนะครับอย่างอุบลราชธานีศรีสะเกษอุณหภูมิช่วงเช้าของวันนี้ลดลง2องศานะครับจากที่เมื่อวานนี้24องศาเช้าของวันนี้อยู่ที่22องศานะครับก็ไม่ได้หนาวอะไรนะครับแต่ก็พอได้สัมผัสกับอากาศเย็นเข้ามา ดังนั้นนะครับในด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงทะเลจีนใต้ก็จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมจากอ่าวไทยและประเทศไทยทำให้บริเวณประเทศไทยทางตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ขอให้ประชาชนระวังพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในวันที่ 1-3 มีนาคมนะครับ แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงพื้นที่สีแดงบริเวณจังหวัดเลยและเพชรบูรณ์ ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางพื้นที่สีเหลืองบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมินครราชสีมา นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างจะมีกำลังปานกลางคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนอ่าวไทยทางตอนบนและทะเลอันดามันคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรืออันดามันเดินเรือด้วยความระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนรวมถึงทะเลอ่าวไทยด้วยนะครับ ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลางตอนบนการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูงเนื่องจากลมที่พัดเข้ามาปกคลุมมีกำลังอ่อนนะครับการระบายอากาศไม่ดียกเว้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกซึ่งสอดคล้องกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ล่าสุดได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่2โดยแจ้งเตือนพายุฤดูร้อนประเทศไทยทางตอนบนมีผลกระทบ3วันนะครับคือ 1-3 มีนาคม 2567 ซึ่งนะครับแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่จังหวัดที่จะมีผลกระทบบริเวณภาคเหนือ 1 มีนาคม 2567 ในวันนี้บริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 มีนาคมบริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิและนครราชสีมา ภาคตะวันออกในวันนี้ 1 มีนาคม บริเวณพื้นที่จังหวัดนครนายก สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด 2 มีนาคม ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ 2 มีนาคม บริเวณภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา และชลบุรี 2 มีนาคมภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล 3 มีนาคมภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี และฉะเชิงเทรา 3 มีนาคมภาคกลาง บริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และกรุงเทพมหานคร เนื่องจากล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 2 แจ้งเตือนบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วย จึงขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดนะครับ ภาคเหนือในวันนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 17-15 องศา และสูงสุด 37-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศา และสูงสุด 35-37 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากจังหวัดสระบุรี ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา นครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 36-38 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 32-37 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 30-37 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ตั้งแต่ชุมพรขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 34-38 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และนะครับ ในช่วงเย็น คืนนี้ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาอีก บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดสกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี และศรีสะเกษ จะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ รวมถึงในวันที่ 2 มีนาคม ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามา บริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออก บริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี และศรีสะเกษ จากนั้น 3 มีนาคมในด้านของลมกระโชกแรง ก็จะค่อยๆลดลงนะครับ แต่ในด้านของพายุฤดูร้อนยังคงแจ้งเตือน 3 วันคือในช่วงวันที่ 1-3 มีนาคม หลังจากนั้น 4-7 มีนาคม ในด้านของปริมาณฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะลดลง จากนั้น 8-10 มีนาคม รับมือพายุฤดูร้อนอีกระลอกนะครับ ที่จะเริ่มต้นขึ้น ขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปแอดมินจะพาไปดู ในด้านของแผนการปฏิบัติการดับไฟป่าของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งปภ.ส่งเฮลิคอปเตอร์ บรรเทาสาธารณภัย KA32 ขึ้นบินดับไฟป่าบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี เชียงใหม่ จุดที่ 1 พื้นที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ขึ้นบินดับไฟป่ารวมจำนวน 113 เที่ยว ปริมาณน้ำ 339,000 ลิตร จุดที่ 2 พื้นที่อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ขึ้นบินดับไฟป่ารวมทั้งสิ้นจำนวน 70 เที่ยวบิน ปริมาณน้ำ 210,000 ลิตร ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ